ต่อไปนะครับ มาดูข้อสี่ดีกว่า ข้อสี่คืออะไรเอ่ย นี่คือเรื่องของคอนเทนต์นะครับ ที่ผ่านมาคนเนี่ยจะเสพคอนเทนต์มากกว่าผลิตคอนเทนต์นะอ่าแต่ทุกๆวันก็เริ่มจะมี content creator หรือว่าคนผลิตคอนเทนต์มากขึ้น จริงๆมันมีคำกล่าวอยู่ว่า จะขายของอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องมีคอนเทนต์ถูกไหมครับ ในอดีตยุคสักร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะอยู่ในรูปแบบของโฆษณาเนาะ ads ซึ่งเวลาเราไปยิง ad ในวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์เนี่ยคนดูหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไงก็ต้องเสพ ยังไงก็ต้องอ่านอ่ะทีวีมาคั่นตอนรายการรายการโปรดมีโฆษณามาคั่นก็ดูหรือไม่ก็ลุกไปห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนโดนบังคับให้ดู แต่ในโลกยุค สองพันยี่สิบ ไม่ใช่แล้วนะผู้บริโภคมีอำนาจเนาะเขาสามารถจะ skip เลือกที่จะไม่ดูได้นะฉะนั้นปัจจุบันน่ะขอไม่พูดคำว่า ads แต่ให้พูดคำว่า content อยู่ว่าเราจะผลิต content หรือว่าข้อมูลที่ผ่านความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยให้ดีได้ยังไงที่บวกความเป็นสินค้าและบริการของเราเข้าไปด้วยนะครับหนึ่งก็คือที่ผมเขียน be relevant ตรงนี้นะแปลว่ามันมีความสัมพันธ์ความเกี่ยวเนื่องสอดคล้องอะไรบางอย่างกับลูกค้าของเราในสถานการณ์นั้นๆนะครับในในไลฟ์สไตล์หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าของเราต้องการนะครับ อันที่สองก็คือ be soft selling คือคอนเทนต์เนี่ยจะไม่ hard sell เนาะจะไม่ได้แบบขายตรงขายกันแบบพูดถึงแต่สินค้าบริการเราโดยไม่ได้มองในมุมมองของลูกค้าครับ คือปัจจุบันคอนเทนต์นี่ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์พอสมควรนะครับ ถ้าทำได้ดีก็จะขายได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าปัจจุบันในโลกออนไลน์เนี่ยเขาทำคอนเทนต์เป็น format อะไรบ้างนะครับหนึ่งวิดีโอครับวิดีโอตอนนี้มาแรงมากเพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับ อันนี้คั่วไก่นายฮงในตำนานนะครับ ใครเคยกินร้านนี้บ้างไงคั่วไก่นายฮงนะครับ แต่จริงๆผมจะไม่ได้ถามว่าใครเคยกินร้านนี้บ้างนะครับ ผมอยากจะถามว่าธุรกิจไหนที่ฟังอยู่เนี่ยสามสิบท่านนะครับ ใครเคยทำวิดีโอสำหรับธุรกิจตัวเองแล้วบ้างครับจ้างเขามาทำอ่ะมีครับทำเองบ้างจ้างเขามาทำบ้าง เคยรีวิวรีวิวนี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ป่ะครับ เป็นเป็นบล็อกเกอร์เป็น content creator หรือเปล่าครับ อ่าตอบมาได้ตอบมาได้ หลายคนจะมีหลายความคิดเห็นนะ อ่าเครื่อง เครื่องรถยนต์ไฟฟ้า โอเค เครื่องยนต์รถยนต์ไฟฟ้า โอเค จะทำคอนเทนต์เราทำเองก็ได้ถูกไหมครับ จ้างก็ทำก็ได้ หรือว่าให้อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าแบบเหมือนให้บล็อกเกอร์มาช่วยรีวิว ก็ได้นะครับ จะมีหลายแบบนะครับ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเรามีข้อตกลงยังไงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวิดีโอเนี่ยเป็นหนึ่งอย่างเลยที่ ไม่ใช่บอกกำลังจะมาครับ มันมาหลายปีแล้วครับ แล้วมันก็ยัง ขาขึ้นไปตลอด ตอนนี้คือวิดีโอเป็นคอนเทนต์ประเภทที่ สร้าง engagement หรือว่าความมีส่วนร่วมจากคนดูมากๆนะครับ ฉะนั้นในนี้ทิ้งไม่ได้ ต้องเรียนรู้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยทำวิดีโอ เดี๋ยวจบจบ training นี้นะครับ search เลยนะครับ ว่าทำวิดีโอยังไงนะครับ ด้วยมือถือก็ได้ แล้วเริ่มทำเลยนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปนะฮะเรากลับไปสู่ photo บ้างนะครับ จริงๆ ภาพถ่ายนะครับ ก็ยังมีส่วนสำคัญอยู่นะครับ จริงๆ ตอนนี้ทุกท่านก็ไม่จะไม่จำเป็นต้องไปจ้าง ช่างถ่ายภาพ มากแล้ว ถ้าไม่ใช่งานที่สำคัญจริงๆเนาะ เพราะว่ามือถือทุกท่านสามารถจะถ่ายภาพได้สวย ประมาณหนึ่งที่จะใช้ในออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะถ้าใช้แอปพลิเคชันมาแต่งรูปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ใช้ขายของได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพดอกไม้นะนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่แบบ soft selling ก็ไม่ต้องบอกอะไรมาก เป็นภาพดอกไม้สวยๆ birthday shop now นะครับ ภาพเล่าเรื่องในตัวของมันเองอยู่แล้ว ใครอยากได้ดอกไม้คลิกไปเลยนะครับ สั่งที่ร้านนี้ได้ นะครับ ต่อไป จะเป็นรูปของ ในรูปแบบ text นะครับ อันนี้ นี่เนี่ยเป็นตัวอย่างของการเขียนเนาะ การเขียนหรือเมื่อก่อนที่เราเรียกว่า advertorial ในแมกกาซีนหนังสือพิมพ์เนี่ย ตอนนี้ก็มาอยู่ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็ยังมีส่วนสำคัญอยู่นะ อย่างเช่นเราจะเล่าเรื่องของแบรนด์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของแบรนด์ห่านคู่นะครับ ก็เลยจะถามว่าใครรู้จักห่านคู่บ้าง <laughs> สรุปว่าอาจจะยกมือกันทุกคนนะ คือเขาจะเล่าเรื่องของแบรนด์ห่านคู่ คงจะผ่านภาพภาพเดียวลำบาก ฉะนั้นแบรนด์นี้เลยไป ร่วมมือกับสื่อนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นการจ้างนะครับ The Cloud เพื่อที่จะให้เขียนเรื่องราวของทายาทรุ่นที่สองของธุรกิจนี้นะครับทำให้ตัวตนของแบรนด์ออกมาชัดเจนผ่าน article อันนี้ซึ่งเป็น text นะครับ อาจจะมีภาพประกอบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของคอนเทนต์นะครับ ซึ่ง แน่นอนต้องอาศัยความสามารถในการเขียน และสุดท้าย audio นะครับ podcast นะครับ ผมยังไม่ถามว่าใครฟัง ใครใครทำ podcast บ้าง แต่อยากจะถามว่าใครเคยฟัง podcast บ้างครับ รูปแบบของคอนเทนต์แบบ audio คือเสียง ใครเคยฟังบ้างเอ่ย เคยค่ะ ฟังของใครครับ podcast คุณ คุณยุน วี วาย ยู เอ็น นะครับ ดีมากครับ ท่านอื่นแล้วครับ ใครเคยฟังพอดแคสต์บ้างครับ คุณแจ็คบอก The Standard โอเค ตอนนี้ The Standard คุณ เค เอฟ บอก The Standard คุณนำพาบอก Are you okay ก็น่าจะของ The Standard นะครับ เอ๊ะ หรือว่า อ่า คือจริงๆ The Standard ตอนนี้ทำหลายรายการมากนะครับ Mission to the Moon นะครับ อ่า Secret Sauce นะครับ คุณเคนอะไรเงี้ย คุณอภิชยาบอก The Standard โอเค ครับ ก็มีหลากหลาย อ่า ช่องทางนะครับ แต่ตอนนี้จะเห็นว่าใครเริ่มก่อนเนี่ย ได้เปรียบนะเนี่ยคนจำได้แต่ The Standard เพราะ The Standard เขาเริ่มก่อนนะครับ ก็พอดแคสต์เป็นอย่างหนึ่งที่เราสามารถเสพได้โดยไม่ต้องดูครับ เราเสียบหูฟังแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายหรือว่าทำงานบ้านไปก็สามารถจะฟังได้นะครับ ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบซึ่งคนสามารถจะฟังได้ยาว สามสิบถึงหกสิบ นาทีเลยนะครับ นั่นคือรูปแบบคอนเทนต์เนาะ ก็คืออย่างที่สี่ก็คือต้องทำคอนเทนต์นะ